สวัสดีค่ะพี่น้อง มาซอยผือซอยนะคะ อีกมือหนึ่งบาทเนี่ย เบิ่งแม่ข่อยบ่มีเวลาเขาจะกินข้าวได้เอามาเสิร์ฟ <laughs> เบิ่งเนี่ยกล่องอันเนี้ยพี่น้องทั้งเฮือนค่ะนี่ จะเบิ่งรอบๆ มีแต่สาดกับผือ <laughs> ค่ะเบิ่งเนี่ย อันนี้ตำแล้วแล้วกลับมาตากค่ะ อันนี้คือ การสอยผือคือเวลาแบบ เดี๋ยวสิให้ให้เบิ่งนะพี่น้องบางคนเพิ่นบ่จัก อันนี้มันเป็นลำเนาะนี่มันสิเป็นเหลี่ยมๆนี่เขาต้องมากรีดให้มันหน่อยลงพี่น้อง นี่ค่ะ เขาเอิ้นสอยสอยผือนี่เห็นบ่เขาต้องมาพานะคะเออเขามาพาง่ายๆซะให้มันหน่อยลงอันใดเพราะนั่นเขาก็แค่กรีดครึ่งเขาเลยเอิ้นว่าสอยผือ หรือกรีดผือล่ะค่ะ พอได้แล้วแล้วเขาก็มาตากแดด ก็เอา อันนี้คือเฮ็ดแล้วเลยพี่น้อง ตากทั้งเฮือนเพราะว่าเฮือนฮ้อน <laughs> อันนี้หืม
มันบ่ใส่ถุงมือซั่น
บ่บ่ใส่ก็ล้างอันนั้นเอา ได้มาเต็มซาเล้งพี่น้องผืองามงามลำพอดีพอดี ผือโม่นะแม่เนาะผือโม่งามค่ะ ได้มาละตำเลยคือสีสวยแล้วก็ไปผสม ไปย้อมสีแหมงามก็สิซอย แล้วนี่ก็สิตากแดดแล้วก็ย่ำแห้งแล้วก็ย้อมโยงสิละพี่น้อง แล้วเฮ็ดเป็นสาดพับมึงเนี่ยบ่ได้มีแค่นี้เด้พี่น้องเอ้ยนี่ <laughs> อันนี้คือแห้งแล้วค่ะ <laughs> นี่สาดพับบัดนี้พี่น้องได้ออกมาแล้วก็สิจังซี่ นี่ งามบ่พี่น้อง นี่ล่ะค่ะ มีแต่สาด
คือบ่เอายกขึ้นมาขายอยู่เด้ผืนละสองร้อย
<laughs> นี่ล่ะ นี่ล่ะพี่น้อง มีแนวหิวมีแนวย่างเรียบร้อยเป็นสาดพับสวยงามเห็นบ่คะนี่ล่ะ อันนี้คือไปจ้างเพิ่นเฮ็ดได้อค่ะ ที่แบบจังซี่อันนี้สองพับแล้วแม่เนาะสวย <laughs> ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง
ขายอยู่เด้